ดีค่ะ วันนี้มาปีนเขาอีกแล้ว หน้าหนาวนี่ชอบปีนเขา นี่ค่ะบรรยากาศ นี่ข้างบน อันนี้จะเป็นถ้ำกินนารี นะคะนี่เราก็ โอ้เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศคล้ายๆถ้ำนาคา แต่ระยะทางมันอาจจะไม่ไกลเท่านะคะนี่ ประมาณครึ่งหนึ่ง เบ็ดเสร็จก็สักประมาณเกือบกิโลค่ะ 800-900 เมตร ก็ ลักษณะถนนหนทาง ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ปีนป่ายเล็กน้อย บรรยากาศร่มรื่นมาก
อันนี้ ก็ต้องระวัง
อันนี้เป็นหัว นี่
นี่บ่หัว
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ไว้ค่ะ
ไหวไหวไหวนิดหน่อย นี่มีพี่ต่อยข้าวหอมเป็นไงลูก โอไหม
ข้าวหอมก็สู้
ไหวไหม
สู้
<laughs> นี่ค่ะ ฟังเสียงหายใจ นี่เป็นลักษณะหินหัวเหมือนกัน
ข้าวหอมมันกินขนมไปหลายแล้ว
เดี๋ยว พักหายใจแป๊บนึง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศข้างบนกับโลมาให้ดูนะคะ